รอรัฐบาล ที่มีนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 มาบริหารประเทศนั้น เส้นทางทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
และภารกิจของรัฐบาลใหม่ มันจะเป็นโจทย์ยากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะถึงตอนนี้ดัชนีหนึ่งที่สะท้อนวัดขึ้นมา กำลังซื้อภายในประเทศเริ่มหดตัวครับ
ในการสัมมนาของกรุงเทพธุรกิจ
ครับ
เมื่อวานว่าด้วยการลงทุนต่างๆก็มีนักเศรษฐศาสตร์มาพูดด้วยนะหลายๆเรื่องเขาก็ห่วงเหมือนกันช่วง
ครับ
เนี่ยสุญญากาศ
บรรยากาศเนี่ยนะ
ทางรัฐบาลการเมืองเนี่ยไม่ใช่คนในประเทศห่วงอย่างนี้นะ
ครับ
ต่างประเทศก็ห่วงแล้วก็
ห่วง
ช่วงสุญญากาศเนี่ยทำยังไงก็คือกำลังซื้อก็หยุดก่อนไง
ถูก
คือรอให้ก่อนรอให้มีความชัดเจนก่อนนี่ไงที่สัมมนาเมื่อวาน
เอา เมื่อกี้นั่นนักเศรษฐศาสตร์เลย <laughs> คุณไม่ต้องฟินมากขนาดนั้นก็ได้ <laughs> มาดูนี่ห่วงอะไรสุญญากาศทำให้เกิดปัญหารัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ที่แล้ว 60 วัน
60 วันปี 62 ตอนนี้ปี 66 รัฐบาลนายกพิธารัฐบาลนายกเศรษฐาหรือรัฐบาลไอ้กลุ่มเก่า2 ป
ไม่รู้
ไม่รู้จะวันไหนล่ะ
ยังไม่ได้เลย
มันจะไม่รู้กี่วัน
อ่าน
นาน แต่ท่ามกลางไม่กี่วันเนี้ยพี่วี มาดูสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะ อันนี้คือตัวเลขที่เขาประเมินกัน ว่า GDP ของไทยจะขยายตัวอยู่ในช่วง 3 ถึง 3.6%
อันนี้ยังมองโลกแง่ดีอยู่
มองโลกในแง่ดีอยู่นะ
ครับ
ตอนนี้อัตราว่างงานของเราดีขึ้นต่อเนื่องยืนอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ย
แต่เราอยู่ระดับหนึ่งมาตั้งนาน
นานแล้ว นะเพราะคนเราเนี่ยออกจากงานตกงานไปทำงานอยู่ภาคเกษตรไง
ถูกต้อง
ก็ถือว่าเป็น ไม่เป็นภาวะเตะฝุ่น
แต่ที่กลัวตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ยังเป็นความกลัวอยู่ก็คือว่าประชาชนของคนไทยเนี่ยหนี้ครัวเรือนเนี่ยสูงมากทะลุ15ล้านล้านใกล้เคียงกับ
ใช่
GDP แล้วครับ GDP ของเราเนี่ย16ล้านล้านนะฮะ ก็เท่ากับว่าหนี้ครัวเรือนก็คือ 90% ของ GDP นะฮะ
GDP คือขนาดเศรษฐกิจของประเทศที่มีกิจกรรมกันอยู่
ถูกต้อง
นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรามีอยู่ประมาณนั้นคุณดูหนี้ครัวเรือนไปทะลุไป
15ล้านล้าน
รอบนี้นะหนี้ครัวเรือนทะลุขึ้นไปอยู่อย่างนี้แล้วครับ
คือเอาง่ายๆเลยนะคือ GDP เรา16ล้านล้านหนี้ครัวเรือน15ล้านล้านเนี่ยคือมีรายได้16ล้านล้านเป็นหนี้15ล้านล้านอ่ะ คือทำมาได้เท่าไหร่เป็นหนี้หมดอ่ะจ่ายหนี้หมด
มาดูต่อมาตอนนี้คนไทยกำลังเผชิญอยู่เช่นเดียวกันตอนนี้มีข้อมูลออกมาจากเครดิตบูโร
ครับ
รอบนี้อาจจะมีลูกหนี้ที่ถูกยึดรถรวมกันทั้งสิ้นประมาณ1ล้านคน1ล้านคัน
ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนได้ผ่านหลายพรรคนะอย่างน้อย2พรรคล่ะที่เสนอนโยบายเกี่ยวข้องกับเครดิตบูโร
ถูก
เพราะรู้ว่ากำลังเกิดปัญหาเมื่อติดเครดิตบูโรก็ไปทำธุรกรรมอะไรต่อไม่ได้
ก็ติดล็อก
ติดล็อก
ต่อมาตอนนี้หลักทรัพย์ในดัชนีหุ้นเนี่ยมันตกล่วงไปตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย ไป 8.1% ละ
เทียบกับปีที่แล้วสิ้นปี65โอ้
เงินทุนต่างประเทศที่ไหลเข้ามาในประเทศไทยทำลายสถิติครับไหลออกพรวดเลย
ครับ
แล้วนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขามองกันยังไงพี่วี
แน่
ในงานสัมมนาของคุณนี่แหละ
ในการสัมมนาเรามีในฟอรัมของนักเศรษฐศาสตร์ประเมินว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นเอาท่านแรกเลยจาก TDRI ดร.กิริดาเผ่าพิจิตร
ครับ
นี่ความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยกระทบภาพระยะสั้นแน่นอนในช่วงที่ยังไม่มีรัฐบาลเขาบอกว่าตอนนี้มันหลายกระทรวงเนี่ยเกียร์ว่างแต่หลายกระทรวงเองจริงผมจะบอกต่อนะไม่มีเกียร์ <laughs> คือถ้าเกิดลงเขาปั๊บไม่มีเกียร์เนี่ย
พรุดเลย
เบรกก็ไม่เนี่ย
ใช่
เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นลองฟังมุมมองของดร.กิริดาครับ
ไตรมาส 4 ของเอาระยะสั้นก่อนนะคะจนถึงสิ้นปีนี้แล้วกันนะคะก็จริงๆก็มองว่าถ้าเป็น
ครับ
ผลกระทบระยะสั้นเลยเนี่ยแน่นอนในเมื่อเรายังไม่มีรัฐบาลใช่ไหมคะงบประมาณของภาครัฐที่จะใช้ในไตรมาส
อืม
4 ของปีนี้เนี่ยก็คือไตรมาส 1 ของปีงบประมาณ 2567 ใช่ไหมคะก็คงจะยังไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยก็คงจะไม่เพิ่มเพราะว่าในกฎหมายบอกว่าถ้ายังไม่มีพรบงบประมาณในปีนั้นออกมาก็ให้ใช้เท่ากับ
อืม
ของปีที่แล้วนะคะก็คือไตรมาส 4 ของปีนี้ให้ใช้เท่ากับไตรมาส 4 ของ 2566 ให้ใช้งบประมาณเท่ากันเพราะฉะนั้นคือ growth เป็นศูนย์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มขึ้นของ
ครับ
spending ของภาครัฐเนี่ยอันนี้แน่นอนโดนกระทบแล้วนะคะในระยะสั้นคือถึงปลายปีนี้อย่างที่2เนี่ยที่โดนกระทบก็คือเรื่องของความมั่นใจของนักลงทุนนะคะนักลงทุนในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่นักลงทุนในตลาดหุ้นแต่ว่าเป็นนักลงทุนที่เขาเข้ามานะคะลงทุนสร้างโรงงานจ้างคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนั้นน่ะคือการลงทุนโดยตรงหรือว่า
อืม
foreign direct investment เนี่ยอันนี้เขารอนะคะเขารออยู่แล้วเพราะว่าจะมาลงทุนเป็นพันเป็นหมื่นล้านใช่ไหมคะเรายังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะ
อืม
รัฐบาลใหม่เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนโยบายเขาจะเป็นยังไงใช่ไหมคะจะส่งเสริมธุรกิจของเราไหมหรือว่าจะเป็นลบกับธุรกิจเราเพราะฉะนั้นนักลงทุนหลายๆเจ้าเนี่ยที่เป็นโดยเฉพาะนักลงทุนต่างประเทศนะคะ
ใช่ครับ อืม
ก็รอดูก่อนนะคะรอดูก่อนอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่านักลงทุนใหม่ เท่านั้นแต่นักลงทุนในประเทศไทยอยู่แล้วถ้าเขาจะขยายใช่ไหมเขาก็รอดูนะคะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเอ๊ะนโยบาย EV ของเราอย่างเงี้ยนะคะรถยนต์ไฟฟ้าของเราเนี่ยในอนาคตจะให้
อืม ครับ
โปรโมชั่นให้ incentive เหมือนที่ให้มาหรือเปล่าใช่ไหมคะตอนนี้เขาให้ใช่ไหมคะ
อืม
incentive ว่าถ้าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคนซื้อจะได้ใช่ไหมคะจะได้ส่วนลดใช่ไหมคะคันละกี่แสนก็ว่าไปใช่ไหมคะ
ครับ
ต่อไปจะมีอีกไหมใช่ไหมคะถ้าไม่มีก็อาจจะทำให้ demand ของ EV ลดลงเราก็อาจจะไม่ต้องขยายใช่ไหมกำลังการผลิต
อืม
EV มากในระยะสั้นนี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ รัฐบาลเนี่ยมี2เรื่องนะคะเรายังไม่รู้เป็นใครเนาะเพราะว่าต้องรอดูว่าใครจะเป็นนายกใช่ไหมคะเรื่องที่2ก็คือ timing ด้วยใช่ไหมคะว่าจะมาได้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะถ้าแบบโอ้โหให้รออีก
ครับ อืม
5-6 เดือนเนี่ยบางทีนักลงทุนเขาก็ไม่รอแล้วเพราะว่าทุกวันก็นะคะเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นก็อาจจะตัดสินใจไปลงทุนประเทศอื่นแทนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการลงทุนของภาคเอกชนในปีนี้เนี่ยน่าจะได้รับนะน่าจะได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนว่าจะตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่และใครจะมาเป็น
อืม อืม
ชัดไหมฮะขนาดนักเศรษฐศาสตร์นะบอกว่า ความไม่แน่นอนยังสูงอยู่ใครจะเป็นนายกเนี่ยยังไม่รู้เลย
คืออย่าเพียงอย่าให้รอ4-5 เดือนเหมือนที่ดร.กิริดาพูดเลยนะครับ
โอ้โห
อันนั้นของ TDRI ประเมินนะ
อ่ะมาต่อไป
คราวนี้มาดู
ไทยพาณิชย์ครับ
ดร.สมประวินมันประเสริฐครับไอ้นี่
จากไทยพาณิชย์
เป็นรองผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มกลยุทธ์องค์กรของธนาคารไทยพาณิชย์
สิ่งที่ดร.
สมประวินเนี่ย
สมประวินเนี่ยเป็นห่วงก็คือใน8พรรคเนี่ยมีนโยบายหลายอย่างที่สุ่มเสี่ยงว่าออกมาแล้วจะกระทบกับฐานะการคลัง
ครับ
นะแล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นหนี้สาธารณะเนี่ย 68% ต่อ GDP
อุ้ย
เพดานที่ไปขอเมื่อก่อนเนี่ยเพดานหนี้เนี่ยเราตั้งกัน60พี่โอจำได้ไหมรัฐบาลไหนที่ไปขยับเพดาน
ลุงตู่
ลุงตู่เพดานตอนนี้ขึ้นไป70แต่พอขึ้น70ปั๊บเนี่ยแนวโน้มว่า จะใกล้แตะเพดานใหม่ละ ดร.สมประวินทำไมห่วงใยตรงนี้
นี่ มันไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทยไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลลุงตู่ก้าวไกลก็ก่อหนี้สาธารณะเหมือนกัน
ก็มีเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะโอ้ถ้าชนแบบนี้นะ พี่วี พูดง่ายๆคือหาได้มาเท่าไหร่นะต้องไปจัดงบประมาณไปจ่ายดอกเบี้ยเขา
อันไปฟังว่าทำไมดร.สมประวินถึงห่วงเรื่องของหนี้สาธารณะครับ
กระตุ้นในระยะสั้น คือจริงๆแล้ว เรื่องความไม่แน่นอนสำคัญมากนะผมว่าคือการไม่รู้ น่ากลัวเหมือนกัน เพราะว่าทำตัวไม่ถูกอย่างที่ดร.พิพัฒน์พูด จริง ๆ แล้วเราพยายามทำ scenario มาแหละนะครับที่ SCB EIC เนี่ยว่าดูนโยบายนะว่าเกิดอะไรเป็นอย่างไรหลายมาตรการเนี่ยเราก็เห็นแล้วเป็นการกระตุ้นในระยะสั้น แล้วก็เป็นการ ช่วยเศรษฐกิจในระยะยาว แต่สิ่งนั้นเนี่ยกระทบ ยาวๆ มาก ๆ ที่สุดก็คือเรื่องภาระทางการคลัง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยปฏิรูปหรือการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นไม่ได้จะเป็นอย่างไร สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้หนี้สาธารณะของเราอาจจะกระโดดขึ้นไปถึง 68%ก็ได้นะกรอบวินัยการเงินการคลังของกระทรวงการคลังเนี่ยแคปเอาไว้ที่ 70 นะ
เห็นยังคือหลายพรรคนโยบายเนี่ยไม่มีเรื่องการหารายได้นะน้อยนะพูดถึงการหารายได้น้อยมากนะ
ใช่ ก็เวลาใครพูดถึงการเก็บภาษีคุณลองหาเสียงบอกผมจะขึ้นภาษีดิ
ก็ไม่มี
เมื่อใครจะเลือกคุณ
แค่บอกไม่ต้องขึ้นภาษีนะแค่ VAT ภาษี VAT เนี่ย
ปรับ
เท่าเดิมเท่าของมันอ่ะก็คือ 10% อ่ะ
ไม่ต้องลำพังแค่ปรับจาก7นะมันเป็น 8% เนี่ยมันก็เก็บรายได้เป็น 60,000 70,000 ล้านนะ
60,000 ล้าน
เห็นไหมล่ะแต่ใครจะกล้าหาเสียงว่าผมจะขึ้นแวตนะ
60,000 ล้าน ยังไม่มี
เห็นไหมครับ
เพราะแวตนี้ที่ใช้ปัจจุบันจริงอัตรามัน10แต่เขาผ่อนปลนตั้งแต่ปี41มึงใช่ไหมนี่
นี่คือจุด ใช่สมัยคุณอานันท์ปันยารชุนนั่นแหละ
โอ้ นั่นร้อนไม่มีใครกล้าไม่มีใครพูดถึงอะไรต่อไป
มาดูอีกฟากหนึ่งอันนี้จากเค ภัทระครับ
เกียรตินาคินภัทระ
เกียรตินาคินครับดร.พิพัฒน์เหลืองนรมิตชัยครับ
สิ่งที่ดร.พิพัฒน์เป็นห่วงเนี่ยก็คือห่วงเรื่องของสุญญากาศทำไมสุญญากาศถึงน่าวิตกฟังมุมมองครับ
แล้วก็สิ่งที่มันสะท้อนผ่านจริง ๆ วันนี้คนบอกเลยนะรัฐบาลวันนี้ก็เกียร์ว่างหมดแล้วเพราะไม่รู้ใครเป็นนายใหม่ <laughs> ก็วันนี้ก็หยุดกันหมดใช่ไหมเพราะไม่กล้าตัดสินใจอะไร เอกชนก็เกียร์ว่างนะครับเพราะว่าเราสิ่งที่เราเห็นในช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้เราเลือกตั้งมาเดือนแล้วนะเรายังไม่รู้เลยว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วก็สิ่งที่มันสะท้อนผ่านทั้งตลาดหุ้นทั้งอะไรก็ตามเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าการมี policy uncertainty แล้วก็ political uncertainty เนี่ยมันสร้างความเสี่ยงได้เยอะขนาดไหนใช่ไหมครับเพราะอย่างเวลา ผลก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยทุกคนก็ expect ว่าพรรคนี้ชนะพอเปลี่ยนเป็นอีกพรรคหนึ่งชนะเนี่ย reaction ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าสะท้อนให้เห็นอย่างดีเลยว่าการมีรัฐบาลหรือการเปลี่ยน direction ของนโยบายเนี่ยมันสร้างผลกระทบได้พอสมควร และการที่ไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นเนี่ยผมว่าสร้างความปัญหาใหญ่กว่าอีก นะเพราะว่าถ้าเรารู้ชัวร์ๆว่าใครจะมาเราก็ react ได้เลยนะวันนี้ทุกคนไม่รู้ว่าใครจะมาทุกคนก็หยุด react แล้วก็หยุดทำอะไรทั้งหมดนั้นสิ่งที่เกียร์ว่างไม่ได้เกิดขึ้นในภาครัฐบาลอย่างเดียวผมว่าวันนี้เอกชนก็ต้องเกียร์ว่างด้วยเพราะว่าการขยับโดยที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างไรเนี่ยวันนี้อาจจะมีต้นทุนค่อนข้างสูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้ายิ่ง มีเรารู้อะไรได้เร็วขึ้นนะครับมีความแน่นอนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมว่าก็จะช่วยทำให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปเนี่ยมันไปได้เร็วขึ้นนะเพราะไม่งั้นไอ้คำว่าสูญญากาศเนี่ยที่น่ากังวลอย่างที่ดร.กิริยาว่าคือมันไม่ใช่การลงทุนในตลาดหุ้นด้วยซ้ำนะครับคือการตัดสินใจ
โอ้ยนะ
นี่เห็นไหม
ห่วงเรื่องสุญญากาศตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะเกียร์ว่างในภาครัฐนะเอกชนก็เกียร์ว่างเพราะคิดเหมือนกันว่ายังไม่รู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาลปัญหาใหญ่มาก
ใช่ เอกชน และไม่รู้ความชัดเจนทางนโยบาย
คือถ้าขั้นตอนพิธีการสภาเนี่ย ถ้ารู้ก่อนแล้วข้างนอกนะว่าใครเป็นรัฐบาลเนี่ยเป็นนายกเนี่ย
ครับ
คนภาคธุรกิจอ่านได้ว่าทีมนี้มานโยบายจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้คือไม่มีรู้เลย
นี่นั่นคือนักเศรษฐศาสตร์คราวนี้มาดูนี่ สภาธุรกิจตลาดทุนไทยเนี่ยเป็นตัวจากคนที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้เงินมันหมุนอยู่ในระบบกันอยู่เนี่ย
ซึ่งประธานสภาตลาดทุนไทยก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์เหมือนกัน เขามองว่าถ้ารัฐบาลใหม่มาเนี่ยดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลเสนอแนะว่าควรจะมีแนวทางหรือว่านโยบายแบบไหนบ้างครับลองไปฟังครับ
ทุกพรรคนะครับผมบอกเลยครับว่า มีความท้าทาย3เรื่อง ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลในช่วง 2-3 เดือนข้างหน้า แล้วเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วก็อยากให้เขาทำอย่างน้อย3เรื่อง เรื่องที่1ก็คือว่าทำไงให้เศรษฐกิจไทยไปได้ช่วงที่โลกกำลังชะลอและคับขัน รักษาแรงส่งผมก็ไม่คิดว่าจะทำอะไรอันที่1จีนว่าดีว่าร้ายจีนในประเทศก็ยังดีกำลังฟื้นจากโควิดใช่ไหมครับ ส่งออกของไทยเนี่ยตกทุกประเทศเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแต่เพิ่มขึ้นอย่างดีก็คือประเทศจีนท่องเที่ยวดีที่สุดปีนี้คิดว่าจะมาเกือบ30 ล้านแต่ว่ามีล็อกต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย ทำไมไม่จัดการไม่คิดค่าวีซ่าก็ได้ใช่ไหมครับให้เข้ามาเพราะว่าค่าวีซ่าไม่กี่พันแต่เข้ามาทีนึงเขาใช้เป็นหมื่นแล้วถ้าเกิดชอบใช้เป็นแสนผมคิดว่าเรื่องนี้เราก็ควรจะทำ เรื่องของรัฐบาลที่กว่าจะตั้งเสร็จก็คงงบประมาณช้าไปอย่างน้อย1ไตรมาส ทำไมเราไม่ลงทุนในโครงการต่างๆที่อนุมัติไปแล้วเร่งรัดให้มันเกิดขึ้นและที่สำคัญผม คิดว่าถ้าดอกเบี้ยอย่าขึ้นเยอะ เงินบาทก็อย่าแข็งเกินไป อันที่สองครับสร้างอนาคตให้ประเทศผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ไม่ค่อยได้คุยกันช่วงของการเลือกตั้งเพราะว่านโยบายเหล่านี้พูดไปไม่ค่อยได้คะแนนเท่าไหร่ ต้องเป็นการประชุมบางช่วง จัดเวทีเสวนาบางช่วงเขาถึงจะพูดขึ้นมาแต่ว่าโดยรวมเนี่ยไม่ค่อยได้พูดการจัดการปัญหากฎหมาย
เป็นยังไง รักษาแรงส่งโดยเฉพาะเรื่องส่งออกสร้างอนาคตให้กับประเทศและอันที่3คือพัฒนาความสมดุลระหว่างเมืองชนบท
เพราะมันมีความเหลื่อมล้ำของการพัฒนาอยู่นี่เป็นโจทย์ใหม่ที่รัฐบาลใหม่เนี่ยจะต้องเข้ามาขับเคลื่อนระหว่างรอนี้ต่อไปทนอึดกันอีกนิดนึงครับไม่ช้าไม่นานสภาจะได้ทำหน้าที่ของผู้แทนปวงชนชาวไทยในการเลือกผู้นำประเทศแล้วรอหน่อยรอไหวไหม
ความเร็ว ถูกต้อง